สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ย่ำค่ำย่ำมืดนะครับผม วันที่ 30 มกราคม 2568 นะครับ อยู่หน้าบ้านพี่สาว หน้าบ้านยายจอย หลานไผ่กระทำเฮ็ดกับข้าวอยู่ นางปุ่มเฮ็ดหยังนางปุ่ม ว่าสิคั่วลาบ เอา คือว่ามื้อนี้ได้เมนูหยังปุ่มมื้อนี้ อ่อมน้อง อ่อมน้องควาย เออ เพิ่นได้สมาชิกใหม่ เออ ว่าจะย่างมาเบิ่งคนป่วยเป็นจั่งใดคนป่วย พี่เขย เออ ไข้แล้วบ่ คือว่ากินเนื้อย่างละ <laughs> นั่น พี่เขยท่านผู้ชม เออ กินท้องท่านได้ดี ฟ้าวไปกินหลาย เออ ท่านผู้ชม เอากินข้าวแลงกับบ่เนี่ย
เขาว่าเขาได้กินหยัง
ท่านได้กินบ่
บ่ เขาได้กินอันเครื่องปรุงอาหาร
เออ เนาะ เขาเจ้าหมอเขาให้กินจืดๆก่อน
เออ บ่ให้กินเครื่องปรุงหลายๆ
ท่านผู้ชม พี่เขย แต่ว่าก็ไข้แน่ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะฟ้าวไปใส่ ได้หยังกินแลง เมนูแลง
เมนูอ่อมน้องควาย
อ่อมน้องควาย ท่านผู้ชม อ่อมน้อง เออ นะครับ พี่สาวก็แบ่งให้อยู่ท่านผู้ชม เอาไปให้สู่ตาวินกับเจลอตเตอรี่อ่อม เออ เพิ่นว่าแบ่งกันตัว ไอ้ทั้งบ้านเฮานะครับ มันจังแผ่
มันจังแผ่
เออ โอ้ อาบน้ำบ่ยายอ้วน เออ
มาพี่ยายอ้วน
โอ้ ยายอ้วนหน้าขาวเปิ้นเปิ้น
ขาวเปิ้นเปิ้นเลย เออ ยายอ้วนน่ะ
ยายอ้วน
ผู้ใดอาบน้ำแล้ว
เออ อาบน้ำแล้ว กินข้าวตะเว็นก็จะนอนตะเว็นบ่มื้อนี้
แม่น
เออ เพราะว่ามื้ออื่นจะไปส่งตั้งแต่ตี 4 ครึ่งท่านผู้ชมนะครับ ไปโรงพยาบาลหมอนัดไปรับยา ไปเอาคิวแต่เช้าบ้านเฮาท่านผู้ชม ไปเอาคิวเช้าเฮาก็ได้มาไวนะครับ มื้ออื่นก็จะไปส่งเพิ่นแต่เช้า เออ เอานะครับ
กินข้าวไว้
เออ จะกินข้าวตะเว็น
กินข้าวไว้ เอาคิวเช้า
เออ
เอาหวาน คิวบ่หลายก็ได้กินข้าวแต่เช้า
เนาะ คิวหลายก็ได้กินข้าว
เออ
เออ คิวหน่อยก็ได้เจาะเย็น
กินแกงอ่อม พี่สาวเพิ่นก็แบ่งให้อยู่ท่านผู้ชม น้องควาย เออ
น้องควาย
เป็นลกมันท่านผู้ชมนะครับผม พุ่นละไปสู่ตะวินอ่อม เออ ตะวินมันก็มากินก็กินแต่บ่าวเฒ่ากับตะวินท่านผู้ชมนะครับ เจลอตเตอรี่แล้วบ่กิน
แล้วว่าเคยกินเลย
จังไปเบิ่งเมนูหยัง ยายอ้วนกับฝันย้ำแล้วนะครับ หาได้โชคนะยายอ้วนเนาะ
แม่น
หาผู้ใดมักก็ได้ไปหาลอตเตอรี่
ประทาเพิ่นมาให้โชค
งวดที่ 3 เนาะ
ที่ 3
เพิ่นให้มาแล้วสองงวดท่านผู้ชม เออ ตั้งแต่งวดนั้น 790 เนาะ
แม่น
90 มา 09 แล้วก็ 179 ตรงๆ งวดนี้นะครับ ผู้เฒ่ามาให้ก็คือ 619
แม่น
แล้วก็เด็กน้อยบอก
แม่ฮ้อง
เด็กน้อยฮ้องบอก 159
แม่น
ลงให้เอฟซีแล้วมื้อเช้าท่านผู้ชมนะครับ หาได้โชคนำเพิ่น เออ ความฝันดอก เออ คันแม่นกับเขาเนาะ
แม่น
เออ <laughs> เอา เดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่ แม่หมูเพิ่นมีข่าวดีตัว แม่หมูตั้งแต่ไอ้พุ่น เพิ่นเอาเต่ามา เพิ่นเห็นเต่า เพิ่นเอาเต่ามาปล่อย เออ เพิ่นเอาเต่ามาปล่อยแล้วเพิ่นฝัน เออ พญาเต่าเข้าฝันแล้วเพิ่นได้คือมีข่าวดีพร้อมตัว เออ เพิ่นว่าลูกไผ่เพิ่นท้องว่าหั่นมีหลาน เออ
ดีใจ
เออ แต่ว่าดีใจนำเพิ่น เอาจังไปฟังนำกัน ท่านผู้ชม ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ เอานะครับ จะกินข้าวแล้วบ่
กินข้าว
เออ ให้พี่สาวกินข้าวกันท่านผู้ชม เออ พุ่นน่ะยายอ้วนอาบน้ำแล้ว ยายอ้วนจะนอนตะเว็น มื้อนี้ยายอ้วนจะไปนอนอยู่บ้านนำ
แม่น
เพราะว่าจะได้พาไปแต่เช้า นะครับผม เอาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ ไปเบิ่งเมนูนำกัน แล้วก็จะพาไปถามข่าวดีแม่หมูนำนะ เพิ่นว่ามีข่าวดีนะครับผม ขอบคุณนะครับ อยู่ครัว ไปท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะลงปู่ร้อยเอ็ดนะครับ ปู่ส่งมาให้ด่วนๆนะครับ ปู่ว่าอยากให้บ่าวเฒ่าถูก ตาวินเฮ็ดหยังน้อกับแม่หมูอยู่พุ่น โอ้
ผักหอม ปอกผักหอมพุ่นน่ะ
ตาวินเด็ดผักหอม
ผักหอมครับ
ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้
หนุ่มเหนือ
วันนี้โชค
หนุ่มลำพูน
วันนี้ได้กินน้องงัว น้องงัวเนาะ
พี่สาว ยายจอยเพิ่นว่าเอาไปสู่ตาวินออมแหน่เพิ่นว่า
ใส่ผักหอมเยอะๆ อร่อย
ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ นี่บ่
นี่ค่ะ กำลัง
อ่อมน้องวัว น้อง
เตรียม กำลังเตรียมเครื่องลง
เออ
ต้มยำไก่ก่อน
เจ๊เฮ็ดหยังก่อนเจ๊
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้าน เอาเจ๊ต้มยำไก่บ้าน อ่ะ สวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
วันนี้ตาวินมาเป็นผู้ช่วยเจ๊
ใช่
กุ๊กสองคนเลยวันนี้
ร่วมด้วยช่วยกัน ยามเย็น นานๆเด้อ เอฟซีว่าถามอยู่นานๆ ได้เห็นตาวิน
นานๆจะได้บวกกันทีใช่ไหม
ใช่
อ่ะ สวัสดีครับเจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ใส่ละชุด โอ้ ชุดมื้อนี้ไหมเจ๊
สวยมื้อชุดสวย
ชุดคือแจ่มทำมื้อนี้ เอานะครับท่านผู้ชม คือว่าเจ๊ คือว่าแม่หมูเพิ่นมีข่าวดีหยัง เออ
ใจน้ำเพิ่นแหม ถามดู ถามแม่หมูเอาเอง ถามแม่หมูเอาเอง
คือว่าตั้งแต่ไอ้เอาเต่าไปปล่อย คือว่าโชคดี
อู้ ก็โชคดีแล้วเนาะ บ่าวเฒ่า
พญาเต่า
ฝันว่าจะโชคดีนะ
ดีใจนำเล่า
อะไรก็เจ๊
คือว่าจะย้ำให้เอฟซีนำความฝันนะ
โอ้
เล่าให้เอฟซีฟังนะ คือว่าโชคดีจากพญาเต่าจังได
การ มื้อนั้นเนาะ
เจ๊ยับเข้ามาพี่
มื้อนั้นเนาะที่ไปอันนั้นไหม ไปอันตลาดกับบ่าวเฒ่าเนาะ ไปเห็นเต่า เต่าเขาเจ้าล่ามไว้ บ้านก็เลยสงสารเต่า
เหลือโตน
เหลือโตนมันนะ ก็เลยว่าเขาเจ้ามาขาย ตัวละ 50 บาท เออ ก็เลยที่แรกก็บ่อยากซื้อดอก <coughs> บัดนี้ก็เลยเรียกตนก็เลยกลับขึ้นมา กลับขึ้นมาเอาเต่าน่ะ
แม่น
แต่ว่าหลังเต่าน่ะ จะเป็นมนๆ เนาะ คล้ายๆ ว่าเพิ่นไปเกียกขี้ตมมาจังซี่นะ
แม่นอยู่ ขี้ตอขี้ตม
ขี้ตม ให้ตาวินเบิ่งนำอยู่มื้อนั้น
ครับ
บัดนี้มายามคืนแล้วมาฝัน
ค่ะ
มาฝันว่ามีผู้หญิง ผู้หญิงน่ะ เพิ่นแต่งตัวแบบคล้ายๆ ว่าสกปรกนะ แบบเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเลอะๆ มอมแมมแน่
มอมแมมคือหลังเต่านี่นะ เพิ่นก็มาฮ้องบอกนะ ว้าวว้าวว้าว 17 เพิ่นว่า
ว่าจั่งใดก็
อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ 17 เพิ่นชูมือขึ้นพร้อมเด้
โอ้
เออ ชูมือขึ้นพร้อมเด้ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ 17 เพิ่นว่า
อันนี้ที่แม่หมูฝันท่านผู้ชมนะครับ
แม่นบาดนี้ ลูก บาดนี้ มื้อนั้นก็เลยให้ลูกชายไปปล่อย
ให้ลูกชายไปปล่อย
ไปปล่อยบัดนี้ โอ้ แต่ว่าก็โชคดีเด้
เออ โชคดี
โชคใหญ่ของเราแหละ เราโชคใหญ่ เฮียนเราดิ บ่าวเฒ่า
แม่น แม่หมูก็เลยได้หลานแล้ว
ได้หลานแล้ว
เพิ่ม ก็คือเจ๊ดอก
ค่ะ
แม่หมูเพิ่นได้หลานแล้ว ลูกไผ่เพิ่น
ดีใจแทนลูก
ลูกไผ่เพิ่น แต่ว่ามีน้อง
สามตัว แม่หมูมัก
แม่หมูมักสามตัว แม่น ตัวไหน
417
417
แม่น
ค่ะ แม่หมูมัก 417
แม่ยิ่งกับสี่
แต่ว่า โอ้ เพิ่นสิได้โชคแท้
เนาะ
โอ้ ถ้าฮู้จังซี่จะซื้อมาปล่อยจักกะละมังพุ่นล่ะ
มื้อนั้นได้เต่ามาแล้วให้ลูกชายไปปล่อย
แม่น ให้ลูกชายไปปล่อย
ถึงแม่หมูเพิ่นก็อยากได้หลานอยู่แล้วท่านผู้ชม
แม่น จะว่าแต่แม่หมูเถอะ เจ๊คือกันล่ะ
เพิ่นก็จะมาให้โชคเนาะ เอา
แม่นค่ะ
นะครับ วันนี้นะครับ คืนนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงนะครับ ปู่ร้อยเอ็ดให้นำ
ค่ะ
แล้วก็จะย้ำความฝันแม่หมูนี่แหละ แม่หมูเพิ่นว่า 17 สามตัว 417
แม่นค่ะ
เออ ถึงเพิ่นโชคดี เพิ่นว่าพญาเต่ามาให้โชคเพิ่นนำ
แม่น
เออ เพิ่นได้หลาน
ค่ะ
เออ
ดีใจนำเนาะ
เออ ลูกไผ่เพิ่นมีน้อง เพิ่นหังอยากได้ท่านผู้ชม
แม่น
จ้ะ
แล้วเพิ่นว่าสามตัวเพิ่นมัก 417
ค่ะ
แม่นค่ะ มัก 417 เพราะว่าผู้หญิงนี่เป็นสี่เด้
ที่เพิ่น
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เฒ่าปานใดเนาะ เพิ่นก็ประมาณแบบว่า อันนี้อยู่ แต่ว่าก็คิดว่าหนุ่มๆ ประมาณ 30 กว่านี่เนาะ ก็เลยตีเป็นสี่ ก็เลยตีใส่เป็น 417 ค่ะแม่หมูมักตาม
เอา นะครับ แล้วก็ปู่ร้อยเอ็ดท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าอยากให้บ่าวเฒ่าถูกนะครับ ได้คุยกับปู่ตลอดนะครับ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาปู่หยุดนะครับ ปู่ว่าเดี๋ยวรอหลังออกพรรษาแล้วก็ปีใหม่มานี่ปู่เพิ่งให้ ปู่ว่าเอาบ่าวเฒ่าลองเบิ่งเด้อ บ่หลายคู่ หาถูกเพิ่นว่าหาได้โชค เพิ่นว่าหาได้โชคนำปู่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกัน มื้อนี้เจเมนูหยังก็เจ
ต้มไก่บ้านแม่บ่าว
ต้มไก่บ้าน ต้มหรือแกงคือใส่อันผัก ผักจะใส่หยังนี่
โอ้ย อันนี้อ่อม
ผักจะใส่อ่อมน้องวัวนี่หว่า
อ่อมน้องวัวต่างหาก
อันนี้เป็นน่องควายท่านผู้ชม
เอ้ย น้อง โอ้ บอก เว้าผิด
<laughs> นะครับ ยายจอยเพิ่นว่าเอาไปฝากตาวินแหน่ มีไผกินแต่มีแต่ตาวินกับบ่าวเฒ่านี่แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจเล่ากับบ่กิน
ว่าปานใด
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ความฝันแม่หมูท่านผู้ชมที่แม่หมูลงให้ 17 แม่หมูว่าสามตัว
417
417 เพราะว่าไอ้พญาเต่าเนี่ยเป็นผู้หญิง
แม่นค่ะ
นะครับท่านผู้ชม 417 นะครับ หางเดียว ผู้ใดมัก 41 47 ตัดออกท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นะครับผม ปู่ร้อยเอ็ดนะครับผม ปู่ร้อยเอ็ดที่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านี่ครับผมนะครับ เอาเดี๋ยวจังเบิ่งที่ปู่นะครับ ส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับผม มื้อหลังจังจะพาฟังเสียงจากปู่นะครับผม เอาท่านผู้ชมนี่ครับ ปู่ร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ปู่ที่ส่งมาให้นะครับ ปู่พิมพ์มาให้ท่านผู้ชม นี่ครับ 92 93 82 83 เน้น 93 83 กัน 90 นะครับ สามตัว 093 เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะครับ เพราะว่าเอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้นะครับ มีโอกาสนะครับ จะได้คุยกับปู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ร้อยเอ็ดนะครับ สามตัว 093 ก็ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่านะครับ ตัวเน้นคือ 93 83 ตัวรอง 92 82 ตัวกัน 90 ปู่ว่าถ้ามาล่างคือ 82 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าผู้ใดเน้นล่างคือ 82 นะครับ ถ้าเน้นล่างคือ 82 93 83 นี่เน้นบนปู่ว่านะครับ ปู่ร้อยเอ็ด ปู่ว่าอยากให้บ่าวเฒ่าถูก อยากให้เอฟซีได้โชคนำ เพิ่นว่าเอาลงให้แน่ ปู่ว่าปีใหม่ลงให้ได้เด้อ ปู่ว่า ปู่ว่าบ่ลงก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชม แต่ว่าปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่า ปู่ว่าให้บ่าวเฒ่าหาไว้แน่นะครับ ปู่ร้อยเอ็ด อันนี้ก็ย้ำความฝันแม่หมู แม่หมู 17 นะครับ พญาเต่าฮ้องบอก เพิ่นเอาเต่า เพิ่นซื้อเต่ามาปล่อย แล้วเพิ่นว่าฝัน ให้ลูกชายไปปล่อยนะครับ แล้วก็โชคดีนะครับ เพิ่นลูกไผ่เพิ่นมีน้องท้องนะครับ แม่หมูว่ามักสามตัว 417 ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็ปู่ร้อยเอ็ด เน้น 93 83 สามตัว 093 นะครับ 92 82 เป็นตัวรอง ตัวกัน 90 ถ้าเน้นล่างปู่ว่า 82 เด้อปู่ว่า เอานะครับ หาได้โชคนำปู่นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่ร้อยเอ็ดนะครับผม สาธุบุญ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับปู่อยู่ตลอดอยู่ท่านผู้ชมนะครับ ได้คุยกับปู่อยู่ตลอด แต่ว่าหาโชคดี หาเลขปู่เขาจังใดก็จะได้โทรหาปู่ ให้เอฟซีได้ฟังเสียงปู่นำนะครับ เจแล้วก็สารวนอยู่ครัวคือเก่า
ค่ะ
มื้อนี้มาในชุดตรีมอาคิคุ
เอฟซีหัวหล่อเจ้เลย ลูกซื้อมาให้ก็ซื้อใส่ลูกไปจังซั่นล่ะ
เอานะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณนะครับ ปู่ร้อยเอ็ดนะครับ กะหาได้โชคนำแม่หมูนำ
แม่น
เพิ่นโชคดี
มักนำอยู่
นะครับ หาได้โชคนำปู่ท่านผู้ชม เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ หาเฮามักเฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
จ้า
นะครับ บ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชมเป็นแนวทาง
แม่น
ย้ำเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ บ่าวเฒ่าไม่มีเพจ ไม่มีเพจเฟซบุ๊กเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นถ้าเห็นคือเพจปลอม
ค่ะแม่น
นะครับผม เอาพ้อกันคลิปหน้า เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ